สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามา พบกับช่อง Loh pia Chanel นะครับวันนี้วันนี้เรามาดูดินสอสีนะครับ ดินสอสีก็มีหลายสีหลายแบบนะครับ มี แบบอันเดียวด้านเดียวหัวด้านเดียวนะครับ และก็มีสีสองหัวนะครับหัวด้าน แดงแล้วก็ผสมเขียวครับมีหัวคนละด้านนะครับ อ่านะครับแล้วก็มีดินสอสีที่ยังไม่เหลานะครับ สีม่วงกับสีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อน มีสี ครีม สีส้มปนน้ำตาล สีแดง สีเงินกับสีทอง อีกหลายอย่างครับนี่หลายอย่างปนกันนะครับ สี สวยๆครับเวลาเราวาดรูป วาดรูปนะครับ